สวัสดีค่ะเอ้ยพี่น้องมาหอดบ้านแล้ว คุณพ่อมาจากพัทยาแล้วกรุงเทพแล้วมือมือนี่ก็จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน หมู่บ้านผู้ใดให้โรงเรียนน่ะ ให้เห็นอย่างอ่ะ
เราตะ
พ่อไม่ไปส่งวันเดียวร้องไห้เลยเหรอ ทำไมอ่ะ คิดถึงใคร ไหนตาคิดถึงใคร
บ้านนั่งเหรอคะ
พ่อนั่งไงหนูจะได้เห็นหนูในในคลิปไง
มันไม่เห็นเลยน่ะ
เห็นสิดีๆโอ้ย
ทำไมเราไม่เห็นเลย พ่อไปทำงานแล้ว
พ่อเพิ่งมาจากทำงานไงพ่อไปดูบ้าน วิลล่าให้น้องนาริตาไง ไปตรวจบ้านไง
เออ
เดี๋ยวนาริตาก็จะไปเหมือนกันนะ โอเคไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่ไปเหรอ
ไปไปตรวจไหม
ไปไหนนะ
ไปตรวจ
ไปตรวจบ้าน
ไปตรวจบ้าน
อืมบ้านของใครน้องอะไร
ของพี่ปะ
ของโตเกียว
โอเกียว
ของนาริตาพอแล้วเยอะแล้ว
เราอยู่ บ้านบ้านนาริตาอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้อยู่ข้างล่างหลังนี้บ่บ้านนาริตาบ่
มันนาริตามาอยู่ข้างล่าง
บ้านนาริตายังยังไม่เสร็จยังย้ายเข้าไม่ได้ค่ะ ในโชว์ชุดดิโอ้โห ชุดไปโรงเรียน ว้าวต่ำเสาเด้อหมุนไปต่ำเสาเด้อเลี่ยมเสาน่ะข้างหลังน่ะ ต่ำเลี่ยมเสาเด้อ มือนี่บ่ไห้มันบ่ บ่ไห้นะ มือนี่เป็นคนเก่งกันบ่ วันนี้เก่งแล้วใช่ไหมคะ หืม
ยังแล้ว
เก่งแล้วสวยแล้วมือนี่ พกแปรงไปโรงเรียนไม่ได้นะเดี๋ยวมันทิ่มตาเพื่อนคุณครูบอกห้ามพกแปรงไปโรงเรียน คุณครูไม่ให้เอาไปนะ เอาไปคืนไอ้ตีนะที่ฝากกับพ่อไว้
เออ
คุณครูยึดนะ
เออ
เฮ้ยเต้นอนหลับ เต้นอนอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออ
อ่ะ เรียนนานผู้ให้ โอ้ยต่ำเสาเด้อ ต่ำเสาเด้อ เมื่อคืนนี้ใครเห็นกับแก้อยู่ในห้อง บอก F บอก เอฟ ซี ที่พี่น้องมาเบิ่งกับแก่ใหญ่แล้ว
มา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 มี่
เก็บแก่ใหญ่มันมีบอลอยู่เนี่ย
มามี่
เอ้าเมื่อคืนผู้ใดมาจับไป เข้าเจ้าบ่ เข้าเจ้ามาจับไปบ่ตู้แก่นะ ดิตายานบ่ บ่ยานคือห้องไว้ไว้อยู่ คือกรีดกราดไว้ไว้อยู่เนาะ
มา
ก้อยระ
มาแล้ว
ก้อยระ
มาดู อยากกันนะ
พี่หิว พี่หิวอย่ากัดหนูนะ
อืม
พี่หิวเกิดก่อนหนูนั่นน่ะ
ตีเลย
ตีเด้บ่ แน่ไม่เอาไม่เอาอย่าแกล้งพี่หิว อย่าแกล้งพี่หิวนะพี่หิวรักน้องไรตานะ พี่ตารักพี่หิวไหม
มา
ไปแล้ว
มามามา เอา
อือ อย่าไปใส่หันหลักกระท่าของอ่ะนะมันเปื้อนไม่เอาไม่เอา
ฮะ
แล้วก็ท่าหน้าตัวเอง
มึงเพื่อน
มาถึงวังนี่แหละพี่น้องวังตีห้ากว่าเนี่ยแหละมาถึงตีห้ากว่าก็จะ ขับรถไปส่งคุณลูกไปโรงเรียน ไปตรวจบ้านมาเรียบร้อยแล้วก็โอเคอยู่พุนละสิ้นปีจังสิไปขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าเดือนหน้าเดือนเฮือนี่ขึ้นหลังนี้ก่อนอยู่ยโสธรบ้านเฮาก่อนคือเป็นคิวเป็นคิวไปพี่น้อง บ่งานงานเลี้ยงหลายมันสิตายคนจัดงานนะ อืม คันแบบคันแบบสไตล์ฝรั่งเนี่ยเขาบ่มีหอดพาไม่หอดเจ้าสวดเขาขึ้นรถเขาย่างเขารถ เฮ้ย เฮ้ยเบบี เบบีเท่าๆ
นี่ค่ะแดงค่ะ
อะไรนะ
นี่
อย่าไปใส่ไว้ตรงน้ำจีเสียจีเฮียต้องหามันฝุ่น
เฮ้ย
ขโมยแล้วนะ กีโตสก่อน กีโตส กีโตสเอนซิน สนอกีโตสก่อนสนอกีโตส กี เอาฝุ่นฝุ่นฝุ่นขั้นขั้นขั้นลุกขึ้นมาฝุ่น ขั้นค่าย แต่จะไปส่งนะพี่น้องเด้อ จะไปส่ง ลูกที่โรงเรียนก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าวันนี้จะร้องไห้ไหมหมู่บ้านพอไปส่งมือเดียวให้พี่น้องแต่เกาพอไปส่งซูบือบ่หายไง อืมสงสัยพอไปอยู่ มาถึงบ้านแล้ว อุ้ยแดงป่ะล่ะ
คิดถึงละสิอุ้ย บอกว่าแดง คิดถึงเมียละสิ
ไปทำงานแทนแฟนตั้งได้หน้าที่แบบดีนะเมื่อคืนนะ
จ้าดีมาก
เป็นกำลังใจให้นักร้องไม่ผ่านหนึ่งคน
เสียงเป็นหวัดเป็นปะ
เป็นบาดเป็นไอ
อืม
ก็เลยจับตรวจโควิดเมื่อคืน
<laughs> เจอปะล่ะ
รอดอยู่ นั่งเป็นบาดซื้อเป็นไรน้ำหมูซื้อแต่ว่าก็จับตรวจไปก่อนเลย สีย่านสีกลัว
สีกลัวเพราะว่าสีประกาศนั่งรถ
สีประกันรถน้ำแต่ว่าไก่ใช่ไหมเบิดทางหลายอย่างเป็นบาดน้ำ อุ้ยตองแหลมจูรูอยู่เพียงหมดเลย ชุดนี้พ่อเคยใส่แน่เลย
ใช่
แล้วชุดนี้ไปถ่ายด้วยหน้าบ้านนะสวยๆนะนี่ เลิศชัดชัด
จำไม่เห็นพ่อใส่ชุดนี้นะ มันบอกเธอใส่ชุด
นั่นก็เคยเห็นฉันใส่ง่ายลูกอะไร
พ่อใส่ชุดนี้นะว่าสัน
พอไปส่งมือนึงหายเลยเห็นบ่
ค่ะ
มันเห็นเมียผู้เดียวมันเลยใจวิววิวอนไง
อืม
เห็นบ่ โอเคนะพี่น้องเด้อเดี๋ยว มือนี่สิมาเมียนโซฟาจะหน่อยอยู่มันหกโผดกลับมาก่อนพี่น้อง
โซฟาใส่
น้องบ้านน่าอยู่ตรงทงของเหล็กมันหลายโผดเราสิไปซื้อร่างว่าเดี๋ยวใส่ของเหล็กอยู่
เราจะเริ่มเคี่ยวตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวนี้เคี่ยวเอาข้างนอก
บอกเจ้าของรถนี่เจ้าของเพิ่น โอเคพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปส่งลูกกันด้วยจ้าสวัสดีจ้าสบายดีสวีดัสสบายดีวันนี้มีโปรโกโก้สองแถมหนึ่งนะพี่น้องเด้อติ๊กต็อกกระถึกยังบุละเมิดปิดเจ็ดมือพุ่น โตยังผิดบู โกโก้สองแถมหนึ่งพี่น้องผู้ใดอยากรับโกโก้สองแถมหนึ่งพิมพ์สนใจเลยเรามีโปรโกโก้สองแถมหนึ่งจ้า กินแล้วหุ่นดีหุ่นริน หุ่นเลิศนะจ๊ะ